สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปล่องเรือยอชต์กันนะคะ ที่ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวฉลองที่ภูเก็ตนะคะ เราจะไปที่เกาะไม้ท่อนนะคะ แล้วก็ไปชมปลาโลมากันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เจอปลาโลมากันไหมเอ่ย ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะไม้ท่อนนะคะ วันนี้แดดดีมาก เราจะได้เจอปลาโลมาไหมนะวันนี้
ใจเย็นใจเย็น
ปลาสู้สู้เจียวสู้สู้
หนูหนูยังไม่ได้อ่ะ
ปลาไหลไฟฟ้าเหรอ
หนูได้ยังอ่ะ
ปลาอะไรเต้
ปลากระทงเหวไงตัวเนี้ย
ปลากระทงเหว
มันคล้ายๆปลาเข็มตัวใหญ่อ่ะ
เย้ อุ้ยใครตกได้ปลาเก๋าอ่ะ
ในปากมันมีอะไรอะ
ปลาเก๋าของใครไม่รู้
ขอถ่ายปลาเก๋าหน่อยค่ะ
ตัวมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
เออ
กินได้ป่ะเนี่ย
ปลาเก๋า
อุ้ย กินได้แต่ไม่อิ่ม สงสารอ่ะ
ปลาเก๋าทำไมลายสวยจังเลยอ่ะ
เออหนูกินได้ยังอ่ะ
เต้ได้ปลาตัวยาวๆเหรอ
เออ
นุ่นตกปลาได้ เย้
อ่าเนี่ยตัวใหญ่
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
ครับ
อ๋อ มันคือแบบพอเราตกเสร็จมันจะพ่นหมึกใส่เราเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันเจ็บ มันเจ็บหรือว่า มันมันคือมันคือเอาตัวชีวิตรอดของมัน อันนี้ คน อันนี้ หลอกศัตรู
นี่นะคะคือเพิ่ง
หลอกศัตรูให้ศัตรูไม่เห็น
เพิ่งขึ้นมา
ปู
คือตัวเขียวมาก ดูสิ งงอ่ะ อ้ายไม่เคยเห็นปลาหมึกเลย สดสดอุ้ยอุ้ย
ไม่กัดไม่กัด
ขอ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 อีกทีนึงค่ะ ขอล้างมือกันนะคะ
ไม่กัดหรอกครับ เอาเลยครับ